สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ WHATEVER และนี่ก็คือเด็กฝึกงานเดอะซีรีส์ใช่ไหมเจมส์ เย่เย่เป็นไง ก็วันนี้ก็มาดึกๆนะครับผมวันนี้เป็นวันเกิดของเจ้านิ้งเจ้าขิมและก็เจ้ารัตเต้นะฮู้ฮู้ดีใจกับเพื่อนอันนี้วันเกิดเพื่อนละฮู้ฮู้ฮู้ ไม่เห็นเหี้ยเลย นี่ซื้อเค้กมาเซอร์ไพรส์มันแต่มันเห็นแล้ว เดี๋ยวขึ้นไปเจอกันที่บนห้องแล้วกันนะ ไปหาที่ชั่นแบบขั้นเทพ ผู้จู่โจมแบบสายฟ้าแลบนี่เป็นไงโอ้
ไม่ใช่แต่
กูซื้อเค้กมาด้วยนะเฮ้ยนี่เซอร์ไพรส์ปะ
แล้วก็กุ้งครึ่งโล
ไม่สงสารหน้ากูเลย
มึงกับแม่ลงเครื่องสำอางออกเลย
เออ นั่นแหละครับ เมื่อกินเสร็จแล้วก็ให้เพื่อนล้าง
บอกไป
ครับผมก็สำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้แหละครับคือกะว่าจะถ่ายภาพบรรยากาศแต่ก็เลือกกินมากกว่าเลือกถ่ายนะใช่ไหมเพื่อนเจมส์ เออก็เลยไม่มีให้ดูนะมีแค่ใน ไอ จี อ่ะเดี๋ยวขึ้นให้ดู ก็มีประมาณนี้นะครับผม ก็พรุ่งนี้ก็เป็นวันหยุดเป็นวันหยุดที่หยุดยาวสัสๆนะ ในที่สุด ก็เอาเป็นว่าเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับผม See you tomorrow bye bye.